โอเคนะครับ ตอนนี้เออผมมาเล่นเกมปลูกผักนะ ผมเห็นว่ามันดูน่าเล่นดีเลยมา ผมยังไม่รู้ว่าเกมมันเล่นไงแต่ผมเริ่มมาตอนแรกเพื่อนผมมาเล่นมาก่อนผมแล้วอะแม่งโคตรโหดเลยอะแม่งยังรวยอะไอ้ที่ผมมีสี่พันนี่คือมันให้ผลผลิตผมมานะ อันนี้ผมเก็บได้ยังวะไอ้ผมเก็บได้แล้ว แล้วอันนี้คือผมต้องเอาไปขาย เอ้ยน่าจะเอาไปขายแหละ หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อน โหแม่งระบบเหมือนนั่นเลย ไม่ได้มาตั้งสี่สิบบาท โอเค ผมจะซื้อเมล็ดนะ นี่คือซื้ออะไรดี อันนี้คือซื้อไม่ได้เหรอ ซื้อได้ไหมเอ้ย ซื้อได้ Tomato seed corn seed วันนี้แพงว่ะเดี๋ยว คือผมว่านะ ผมว่าผมควรซื้ออันนี้ ผมว่าแม่งมันแพงดิ ซื้อมาสัก เม็ดหนึ่งแล้วก็ข้าวโพดด้วย กับ tomato ไอ้เหี้ยหมดแล้ว อันนี้คืออะไร blueberry seed โอเค ผมซื้ออะไรก็ได้ปะ โอเคที่เหลือเก็บตังค์ไว้นะ โอเค ไปปลูกกัน เดี๋ยวผมไปดูฟาร์มเพื่อนนะแป๊บนึงขอปลูกก่อน อันนี้คืออะไรวะลืมละ ปลูกไว้ตรงกลางแล้วกัน ผมจะปลูกแบบใช้พื้นที่เปลืองๆเพราะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ โอเค ขั้นต่อไปก็ไปดูของเพื่อนแล้วเพื่อนมันปลูกอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรวะ ต้นอะไรอะ mango เฮ้ยมะม่วง อันนี้ corn เนาะ corn ที่ผมได้เหรอเก็บเพื่อนเพื่อนได้ไหมผมเก็บไม่ได้ เฮ้ยแต่มันเก็บได้นะเฮ้ย เพื่อนให้ผมว่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ะ อันนี้คืออะไรครับดูเรียนเฮ้ยต้นทุเรียน อ๋อมันให้ทุเรียนผม ทุเรียน <laughs> โอ้โห ทุเรียนเฮ้ยเจ๋งว่ะ ไอตอนแรกผมคิดว่าเกมมันจะไม่สนุกนะแต่มันก็โอเคอยู่นะ โอเค ใช่ครับผมต้องการขาย ผมได้ตั้งหมื่นหนึ่ง เออ seed pack คืออะไรอ่ะ โอเคผมมาดูเขานะ อันนี้ผมว่าผมสุ่มได้ไหม ไม่ได้ ผมไม่รู้มันผมไม่รู้คืออะไร งั้นไปต่อดีกว่า คืออะไรวะ มันคือดอกไม้เฉยเหรอ เออ ดอกไม้เฉยๆจริงด้วย โอ้แม่งแพงยังวะโดนหลอกดาวตังเลย เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันควรซื้ออะไร ผมว่าข้าวโพดอะน่าซื้อ ไอ้นี่ไม่น่าซื้อเท่าไหร่ ไม่รู้มันคืออะไร อืม โอเค ผมว่าผมจะซื้อข้าวโพด เฮ้ย ร้าน reset ละ ดูดิ อะไรขายวะ อันนี้ซื้อเลยผมไม่คิดมาก ถึงจะแพงไปหน่อยก็เถอะ เฮ้ย ต้นส้ม เฮ้ย ต้นมะพร้าว อันนี้อะไร เอ้ย อยากได้เห็ดอ่ะ แพงอ่ะ แพงชิบหายเลย ซื้อมะพร้าวดีกว่า ไม่มีตังค์ละ ผมไป ผมไปขอตังค์เพื่อนได้ป่าวะ ไม่น่าได้ โอเค ผมได้ส้มมากับ อืม ผมได้มาสามเม็ดเลยเหรอวะ ต้นส้มก็ปลูกนี่ ต้นมะพร้าวปลูกนี่ โอเค ต่อไปก็รอมันโตอย่างเดียวอะตอนเนี้ย น่าจะนานนะ เนี่ย เบอร์รี่ เอ้ย สตรอเบอรี่สีทอง เก็บเลย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เอาดี โอเคก็ผมก็ เอ เอฟ เค มาสักพักนะ ไม่ ไม่นานมากหรอก ก็ตอนนี้ไอ้พวกนี้ยังไม่โตเลย ใช้เวลานานมาก มันมีวิธีเร่งโตไวๆไหม อันนี้ผมอยากรู้ ก็สต็อกเพิ่งรีเมื่อกี้นะ ผมขอเก็บของกัน ขอเก็บพวกนี้นั่นกัน โอเค ผมจะเอาไปอวดเพื่อน เอ้ย เจออีกอันแล้ว เอาดี เก็บได้ยัง รอแป๊บนึง เฮ้ย เจ๋งว่ามันเป็นสีทองว่ะ ปกติไหมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแต่ผมว่ามันน่าจะขายได้แพง เฮ้ย ลูกเริ่มใหญ่ขึ้น เชี่ยเจ๋ง เอาไปอวดเพื่อนกัน ทำนะ โอ้โห แล้วมันดู ดูฟาร์มบ้านเพื่อนผมละ โคตรเท่เลย ผมอยากได้ต้นทุเรียนว่ะ อยากได้ต้นทุเรียน ผมรู้แล้วทำไมเพื่อนทำไมตังผมตังตังเพื่อนผมมันหายมาเอาไปซื้อเห็ดหมดเลย <laughs> เดี๋ยวผมเก็บของให้หมดก่อน ไอ้มันมีวิธีเร่งโตไหมผมอยากรู้จริงๆเนี่ย ผมรู้ว่าผมก็รอนานแล้วนะ ตอนนี้ผมเหมือนจะมีรายได้จากแค่ไอ้พวกเนี่ยเอ้ย เบอร์รี่ทอง เจ๋ง โอเค ผมจะลองไปขายดูว่าขายได้หมดนี่ขายได้เท่าไหร่นะ ขายหมดเลย อะไรอ่ะ อ๋อ เพื่อนมันเอามาขายมันคืออะไรวะ ไม่ได้มานิดสี่พันเองอยู่ได้มาสามพันเองอ่ะ น้อยมากเลย เฮ้ย มันให้ มันให้แมงโก้ผมเฮ้ย มัน มันให้มะม่วงผม ขอบคุณ ขอบคุณมาก นี่แหละนะวิถีชาวสวน ผมรวยละ <laughs> ผมว่าผมจะซื้อ รอซื้อมะม่วงไม่ก็รอ รอซื้อนั่นแหละ เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย watermelon ซื้อดิรออะไร ไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะ แบมบูไม้ไผ่เหรอเท่าไหร่สี่พันแพงยังวะ เอาไงดีวะ เอามาก็ได้ ที่อย่างแพงเลยผมอยากได้แตงโมอีก โอเคไปกันนะไม่มีตังค์ละ <laughs> อันนี้ผมได้ปลูกแล้วเปล่าวะไม่ได้ปลูก อันนี้ผมปลูกมีดีกว่าหรือเปล่าวะ ยังไงวะไม้ไผ่นี่แบมบู แม่งมาเป็นแท่งเลยมันขายอะไรวะลองขายดูนะผมอยากรู้มันคุ้มราคาไหม สามพันเหรอ เดี๋ยวมันเม็ดเท่าไหร่วะเม็ดละสองพันห้า ผมว่าไม่ค่อยคุ้มว่ะ ผมน่าจะผมไม่น่าเก็บไว้นะ เออ ผมได้มาแล้ว นี่คือมะเขือเทศลูกแรกของผมนะ โอเคผมตอนนั้นผมไปคุยกับไอ้ ต้นไม้จากแพนมีทัสซอมบี้มามันบอกว่ามันอยากได้มะเขือเทศนะผมจะลองเอาให้เอาไปให้มันดูอยากรู้มันจะให้อะไรผม กดไงอ่ะ นี่อ่ะ เฮ้ยมันมันกัด ผมได้อะไรอ่ะ เบ basic seed pack คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร คืออะไร ผมถามเพื่อนกัน เฮ้ยมันให้มะม่วงผมละ ขอบคุณมาก เอ้ยไม่ใช่มะม่วงไม่ว่า มัน มันคือนี่นี่หว่าไอ้ข้าวโพดเออ เออเรียบร้อยเพื่อนผมมันรอรอแป๊บนึงผมอยากรู้มันคืออะไร หรือว่ามันเป็นเมล็ดอะไรป่าวะมันบอกมันบอกว่าเป็น basic seed มันคือเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็อยากรู้มันคืออะไรเดี๋ยวลองเอาไปปลูกก่อน มันบอกว่าเป็น basic งั้นเดี๋ยวลองปลูก อ๋อ มันเป็นให้สุ่ม เฮ้ยผมได้ทุเรียนไอ้เหี้ยได้ปลูกแล้วกูได้ปลูกแล้ว นี่ผมได้ปลูกทุเรียนแล้วเว้ยปลูกไหนดีวะ ปลูกนี่แล้วกัน ผมมีความสุขกับการได้ทุเรียนที่ไหนเดี๋ยวผมต้องไปดูแล้วไอ้นั่นมันใช่อะไรผมอีก นี่ไง เก็บเลย ผมผมเริ่มสร้างตัวได้แล้วนะ เออผมก็คิดตัวแรกผมก็งงว่ามันไม่มีเมล็ดขายเมล็ดทุเรียนขายในเนี่ยผมก็คิดว่ามันต้องหายังไงหรือเปล่าวิธีหาหรือเปล่า เออ ไอ้เหี้ยตั้งนานแม่ง มะพร้าวแม่งโผล่มาแค่เนี้ย เกมนี้แม่งวิ่งไม่ได้ไหม อยากได้อะไรอ่ะสตรอเบอรี่เหรอ อ่ะ แม่เสียง นี่มันเป็นเสียงถุยอ่ะ เอานี่เบสิก สุ่มเลย แคนเบอรี่คืออะไร ผมก็ไม่รู้อะไรคือแคนเบอรี่เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าผมใช้ที่แม่งอย่างเปลืองเลยช่างมันเถอะ ต่อไปมันจะให้ผมไปหาอะไรมาให้มันวะ มันผมว่าเต็มที่มันน่าจะเป็นแบบของที่ใหญ่กว่าเดิมแค่นั้นแหละ แต่ดีนะผมเริ่มต้นดีเพราะว่าผมมีเพื่อนเป็นเพื่อนช่วยอ่ะ เพื่อน เพื่อนคนดีคนเดิมอ่ะ เจอแม่งทุกคลิปอ่ะ เฮ้ยเกือบทุกคลิป อยากได้อะไรอ่ะ บูลลี่เหรอ อ่ะให้เกินด้วยอ่ะ <laughs> ต้องเป็นเสียงถุยวะ เอ้า เอ้าเฮ้ยอยู่ไหนวะ เอานี่เบสิกอยู่นี่ ไหนไหนไหน โอราสเบอรี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับไปปลูก ออเรนจ์ทัมโอเคแล้วผมก็ขายทิ้ง มันไม่น่าเป็นไรหรอกมันก็ปลูกทับๆกัน ไม่น่าเป็นไร โอ้ยแม่งโตช้าจังวะ ต้นอะไรนะ อันนี้ทุเรียน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ โอ้โห ทุเรียนมาทีหลังยังโตนานกว่า แต่ของเพื่อนผมมัน มันก็แทบไม่โตเลย โอเค ขายหมด ได้มาเก้าร้อย ก็มันได้เห็ดมาอย่างเจ๋งอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยต้นเห็ด โคตรใหญ่อะ ตอนนี้คือเพื่อนผมแม่งใจดีจัดอะ แม่งแจกหมดเลยอะ ไม่ restock แล้ว โอเคไปไหนผมขอขายกัน เท่าไหร่วะ อยากรู้เหมือนกัน ไอ้เหี้ยตั้งแสนเก้าไอ้เหี้ยผมเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ขอบคุณเพื่อนรัก เพื่อนโหด ถ้ามึงไม่ขายนะ โว้ย มันไม่ขายอะ ต็อกมันรีแล้วนะ ไอ้เหี้ยเพื่อนผมแม่งพุ่งตรงดิ่งไปซื้อเลย เดี๋ยวดูก่อน ผมกลัวมันแย่งผมไม่เหลือให้ผมซื้อนะ เดี๋ยวดูก่อนดิ ไอ้เหี้ยมึงยังไม่มาขายกูอีกเหรอ อันนี้มีอะไร watermelon เอ้ย อันนี้เจ๋ง อันนี้น่าซื้อเลย ซื้อสองอัน bamboo น่าจะต้องซื้อไว้นะ เอาไปสุ่ม ที่เหลือผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วว่ะ หมดยังวะ หมดแล้วเหรอ เออ หมดละ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บเผื่อไว้เลยนะ ตอนนี้ผมอยากรู้มากว่าทำไมข้าวโพดแม่งโตช้าจังเลย ไอ้นั่นด้วยโตช้าชิบหายเลย หรือว่ามัน มันเป็นแบบพวกอยู่นานๆหรือเปล่า มันก็เลยแบบยังไงอ่ะ ไม่ต้องแบบ มันไม่เหมือนแตงโมอะครับ แบบว่า ถ้ามันจะเก็บก็คือเก็บแม่งไปทั้ง ทั้งรากทั้งมูลหมดเลยอ่ะ มันน่าจะไม่เหมือนกัน มันก็เลยได้ โอเค ผมเอาพวกนี้ไปขายกัน เพื่อนผมแม่ง <laughs> ไปไกลแล้ว โอเคขาย เออพันหนึ่งก็ตอนนี้ผมอยากให้ไอ้เมล็ดนั้นมันขายนะ ผมได้มะเขือเทศเรนโบว์อ่ะมะเขือเทศ อาร์ จี บี มาเก็บเลย โอเคมันโคตรเจ๋งอ่ะ อันนี้อะไรโอเคมันเองทั่วไปแต่ว่าเออผมเผลอเก็บเผลอเก็บแตงโมนะไม่ได้ตั้งใจผมเก็บเพลินไปเนี่ยเอาไปอวดเพื่อนกัน มันปลูกอะไรบ้างนะ ทำไมต้นสตรอเบอรี่มันใหญ่จังอ่ะ เออ เอ้ยร้านรีเซ็ตร้านมันรีพอดีเลยไปดูกัน มัน warp ได้เหรอไม่หนึ่งผมขอขายของกัน อ๋อใช่มันจะ warp ได้ตรงนี้แหละให้ได้มาตั้งหมื่นสอง มีอะไรขอมีนั่นขาย ไอ้เหี้ยมึงยังจะไม่ขายเหรอมันรีมาหลายรอบมันไม่ขายเหอะโอ้แม่งลูกโคตรใหญ่อะ โคตรโอมเลยอะ ใหญ่จริงครับ โอเคก็ตอนนี้คือแม่งแทบไม่มีอะไรโตเลยอันเนี้ยคือผมผมอยากได้ผลผลิตจากมันแล้วมาสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงครึ่งเลย โอ้เครียด นานรอนานมากเลยนะ อันนี้เท่าไหร่นี่ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้โตแล้วผมจะเก็บไว้ มันเท่าไหร่วะไม่รู้ว่ามันยังไม่เก็บไว้อะ แต่ว่า มะเขือเทศแม่งลูกใหญ่จริงหากัน มันจะมันจะเป็นชื่ออะไรตัวมันจะเป็นน้ำตาลน้ำหนักเหรอ ไม่ไม่ไม่ เก้าเก้าอ่ะไม่ใช่ เออ เอานี่นี่หนึ่งกิโล โคตรใหญ่ แคนเบอรี่มันหน้าตาแบบนี้เหรอ อ๋อเชอรี่เหรอเออน่าจะน่าจะเชอรี่ป่ะเออผมว่าเชอรี่ <laughs> ผมเพิ่งรู้ว่าแคนเบอรี่คือเชอรี่อันนี้ผมไม่รู้ เอ้า เดี๋ยวจะใช่แคนเชอรี่ไหมอีกทีนี้ก็แคนเบอรี่เนี่ยว่ะโทษผมไปแคนเบอรี่ได้ไงวะ เออละ โอเคผมจะลองไปขายดูนะแม่งหน้าตาแม่งแปลกไป ผมว่าขายได้แพงอยู่แหละ เท่าไหร่ สี่ร้อย สี่ร้อย เดี๋ยวผมหามะเขือเทศหนึ่งกิโลกันอยู่ไหนวะ โอ้แม่งผมก็ตาไม่ดีเนี่ยแป๊บนึงหากันงั้นนี่เจอละ เท่าไหร่น้อง สองร้อยโอ้โหผมกินแกบดีกว่าอย่างเงี้ย แม่งเป็นชาวนาก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย โหสองพันโหกินแกบของจริงว่ะ ไม่พอว่ะ ไม่พอว่ะ ใช่ไหมเออไม่น่าพอแล้วมันเอาไปเลยเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยมันก็ได้นี่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวผมเผลอกดอีก ไอ้เหี้ยทุเรียนอีกแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรผมว่าของดีสุดก็มีแค่นี้แหละ อยากได้อะไรอ่ะ โอเคโทเมโต้ใช่ไหมเอาไป เอ้ยผมภาวนาให้มัน ฮะ มันหนักไปเหรอ โอเค เมื่อกี้นี้ผม เอ่อ ได้ ไอ้มะเขือเทศที่มันต้องการแล้ว งั้นผมจะมาสุ่มต่อ อยากรู้เหมือนกัน มัน มันก็น่าจะมีแค่ไม่กี่อย่างป่ะ ผมขอดูก่อน เออ มีแค่ไม่กี่อย่าง เยี่ยมจริงๆ โอเค ปลูกต่อ ก่อนปลูกเก็บก่อน หาที่หายเลย เออ ไอ้เหี้ยเพื่อนผม <laughs> โอ้โห ตัวตึง ตัวตึงมาอีกแล้ว โอ้โห ห้า ห้าสิบล้าน billion โอ้แม่เจ้า ห้าสิบ billion มึง มึงบ้าเกมเหรอวะ โอ้โห ดูแม่งดูบ้าน ดูสวนมันเถอะ อันนี้อะไรเนี่ย Easter egg ว่ะ นี่คืออะไรวะ ไอ้เหี้ยแม่งบ้าเกมจัดเลย นี่ต้นอะไรอ่ะ coconut มันเป็นอย่างนี้ได้เลยเหรอ อันเนี้ย อันนี้มะม่วง เฮ้ย ฮะ แม่เจ้า ไอ้นี่บ้าเกม เฮ้ยยังมีสับปะรดด้วย ไอ้เหี้ย อันนี้บ้าเกมของแท้ เฮ้ยองุ่น เฮ้ยตึก องุ่นลอยฟ้าว่ะ เออดี ผมไปขอทานขอเพื่อนนะ ผมไม่ได้จบ จบสักทีอ่ะ ขอหน่อยดี เฮ้ยมันให้ด้วยว่ะ ขอบคุณขอบคุณนะ ผมว่าผมน่าจะจบภารกิจนี้ละ โอเค ผมว่าน่าจะจบแล้วนะ มันคืออะไรวะ สายไหมอ่ะ น่าจะใช่ ผมว่าสายไหม เฮ้ยมันให้อันเล็กผมด้วยว่ะ เฮ้ยขอบคุณเว้ยขอบคุณ อะไรให้อีกเหรอ นี่คืออะไรวะ Easter egg เอาดี ไอ้นี่บ้าเกม เดี๋ยวผมเก็บของของผมกัน ได้เท่าไหร่เออ โอ้ได้สองแสนเว้ยเนี่ยขาดอีกครึ่ง